ทำไมผู้หญิงบางคนแต่งตัวเรียบๆก็ยังดูแพง
เพราะชุดที่เราใส่เล่าเรื่องราวของเราให้คนอื่นเข้าใจได้ โดยที่เราไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว
ตัดสินจากเสื้อผ้าได้เลยเหรอ
วิจัยพบว่าคนอื่นจะตีความว่าเราเป็นคนยังไงจากชุดที่ใส่ ภายในไม่กี่วินาที เสื้อผ้าควรถูกมองเป็นองค์ประกอบสำคัญเทียบเท่าใบหน้าร่างกาย ไม่ใช่แค่วัสดุปกปิด
ขอทริคในการเลือกชุดให้ดูแพงหน่อย
ไม่ต้องแพงมากแค่เลือกที่ตัดเย็บดีไม่รุ่ยไม่เบี้ยว พยายามเลี่ยงวัสดุที่ขยับตัว และเสียงดัง เลือกดีไซน์เรียบๆไม่รกตา เลือกโทนสีสมดุล เลือกสีที่เราใส่แล้วมั่นใจ ถ้ายิ่งได้ตัดไซส์เฉพาะตัว จะยิ่งยกความ luxury ได้
แบบชุดของโพเอมใช่ไหม
ใช่ โพเอมไม่ได้ขายแค่เสื้อผ้า
แล้วขายอะไร
มุมมองใหม่ที่ทำให้ผู้หญิงกล้ามองว่าตัวเองสวยขึ้น ออกแบบมาเพื่อดึงจุดเด่นแล้วกลบจุดไม่มั่นใจ สร้างความรู้สึกมีคุณค่าและมี power เราดูดีที่สุดได้ตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอ
ใส่แล้วเอวสับมาก
ชุดโพเอมปรับสัดส่วนให้ดู balance มี curve ดึงเสน่ห์ผู้หญิงออกมาแบบกระจายเลยแล้วตัดมารู้สึก happy ทุกครั้งที่ได้ใส่เลยจริงๆ
ผมก็ต้องตัดด้วยผมอยากเอวสับ